สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่อง BabyCode นะครับก็จะมาสอนเขียนโปรแกรมนะครับในเรื่องของการสร้างฟังก์ชันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะนำโจทย์นะครับจากหนังสือการเขียนโปรแกรมภาษา python นะครับระดับชั้นม.4 ถึงม.6 นะครับ มาเขียนฟังก์ชันให้ดูกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะเริ่มทำข้อ 1 ก่อนนะครับ ข้อ 1 นะครับ ฟังก์ชันนะครับ circumference of circle นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับที่มีการรับค่า 1 ตัวนะครับ เป็นค่ารัศมีนะครับ หรือว่า radius นะครับ เพื่อทำอะไรครับ เพื่อหาความยาวเส้นรอบวงนะครับ ตรงนี้นะครับโจทย์บอกว่ารับพารามิเตอร์ 1 ตัวนะครับ ก็คือ radius นั่นเองนะครับ จากโจทย์ตรงนี้เราก็วิเคราะห์ได้ว่านะครับจะมี input 1 ตัวถูกไหมครับ มีตัวแปรและ radius 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวแปรนะครับที่ไว้เก็บอะไรครับ ผลลัพธ์นะครับ ความยาวเส้นรอบวงนั่นเองนะครับ อีก 1 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวแปรโดยประมาณนะครับ 2 ตัวนะครับ พอเราวิเคราะห์ตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะไปเริ่มเขียนโปรแกรมกันนะครับ เรามาเขียนโปรแกรมกันนะครับ โดยในโจทย์เนี่ยให้เราสร้างฟังก์ชันนะครับ เพื่อหาความยาวเส้นรอบวงของวงกลมนะครับรูปแบบของการสร้างฟังก์ชันนะครับ ในภาษา python จะใช้คำว่า def นะครับ แล้วก็ชื่อฟังก์ชันนะครับ ชื่อฟังก์ชันเนี่ยโจทย์ก็บอกว่าเป็นอะไรครับเป็น circumference นะครับ circum นะครับ ference นะครับ of ยาวหน่อยนะครับ of circle นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรงวงเล็บตรงนี้ครับ โจทย์กำหนดว่าจะต้องมีการรับค่านะครับ เป็นฟังก์ชันที่มีการรับค่านะครับ รับค่า r เข้าไปนะครับ รับค่า 1 ตัวนะครับ แล้วก็โคลอนนะครับ นี่เป็นรูปแบบของฟังก์ชันนะครับ จะต้องขึ้นด้วย def แล้วก็มีชื่อฟังก์ชันนะครับ แล้วในวงเล็บเนี่ยจะมีการรับค่าหรือไม่รับค่าก็ได้ ถ้ามีการรับค่าเราก็ใส่ตัวแปรที่จะใช้ในการรับค่าเข้าไปนะครับกำหนดตัวแปรเอาไว้นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้เนี่ยเราในตัวอย่างนี้นะครับมีการรับค่า 1 ตัวก็คือรับรัศมีนะครับ ฉะนั้นก็เรากำหนดตัว r นะครับ ในวงเล็บเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับ การหาความยาวรอบเส้นวงกลมนะครับ สูตรว่ายังไงครับ 2 2 pi r ใช่ไหมครับ เราก็สามารถเขียนโปรแกรมอย่างนี้ครับ สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ result นะครับ ไว้เก็บผลลัพธ์นะครับ แล้วก็ 2 นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ 2 นะครับ คูณค่าพาย ค่าพายก็คือเราประมาณเอาครับ 3.14 นะครับ แล้วก็คูณอะไรครับ คูณ r นะครับ r ที่รับค่าเข้ามาแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็จะสั่ง print ใช่ไหมครับ print ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เราก็จะ print result นะครับที่ได้นะครับเท่ากับอะไรนะครับ อันนี้ข้อความคอมมาด้วยค่าของตัวแปรนะครับ ความยาวเส้นรอบวงนะครับ นอกจากเราจะใช้นะครับค่า 3.14 แล้วนะครับ เราสามารถเรียกใช้โมดูลนะครับเราสามารถเรียกใช้โมดูลนะครับ ที่ชื่อว่า math เราก็เขียนคำสั่งนะครับ เรียกใช้โมดูลนะครับ โดยใช้คำสั่งว่า import นะครับ math นะครับ import math นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเรียกใช้นะครับค่าพายจากโมดูล math นะครับ แทนที่จะกำหนดค่าเป็น 3.14 นะครับ เราก็เขียนได้ว่า math นะครับ dot pi อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ค่า pi นะครับ ที่เป็นค่าคงที่นะครับ จากโมดูล math นะครับ โดยตรง ต่อมานะครับเราก็สร้างโปรแกรมนะครับ เพื่อเรียกใช้ฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับจะสร้างตัวแปร radius ขึ้นมาก่อน 1 ตัวนะครับ ไว้รับค่าจากผู้ใช้นะครับ เก็บค่าจากผู้ใช้นะครับ จะใช้ฟังก์ชัน float นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน input ครับรับค่าจากผู้ใช้นะครับ ผ่านแป้นพิมพ์ จากนั้นทำไมครับ ค่าที่ได้จะโดนแปลงเป็นทศนิยมโดยฟังก์ชัน float นะครับเราลองกด run ดูครับ ตรงนี้ถ้าเราป้อน 20 ใช่ไหมครับ กด enter นะครับ 20 ก็จะถูกเก็บไว้ที่ตัวแปร radius นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียกใช้นะครับ ฟังก์ชันที่เราสร้างไว้ ต่อมาเราลองเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ Circumference นะครับ of circle นะครับ ตรงนี้รับพารามิเตอร์ 1 ตัวถูกไหมครับ รับอะไรครับ ตรงนี้เราก็ใส่ค่า radius เข้าไปนะครับ เป็นค่าที่เรารับจากผู้ใช้ เพราะตัวอย่างฟังก์ชันเนี่ยรับค่าเข้ามา 1 ตัวนะครับ radius ที่เราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะไปแทนที่ตัว r นะครับ ตรงนั้นแล้วก็นำค่าไปคำนวณภายในฟังก์ชันนะครับ เราลองกดรันโปรแกรมครับ จากนั้นลองใส่ 2 ก็ได้ครับ กด enter นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ ความยาวรอบเส้นวงกลมนะครับ แสดงดังตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างฟังก์ชันนะครับ ที่มีการรับค่าพารามิเตอร์ 1 ตัวนะครับ เมื่อรับค่าเสร็จแล้วก็นำไปคำนวณในฟังก์ชันนะครับ แล้วก็แสดงผลลัพธ์นะครับ ตามโจทย์ที่กำหนดให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สนุกกับการเขียนโปรแกรมนะครับ สวัสดีครับ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.